สวัสดีครับ วันนี้ผมไอซ์จากช่อง Mazda by Ice นะครับ อยู่ มาสด้า พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เดี๋ยววันนี้จะมาพาชม มาสด้าสอง S Leather คันที่อยู่ข้างหลังไอซ์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูออปชั่นตัว S Leather ที่ขายดีๆเนี่ยมันมีออปชั่นอะไรบ้าง แล้วรถคันนี้ ตกแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ ถึงได้หล่อขนาดนี้เดี๋ยวพาไปดูภายนอกภายในกันเลยครับ
House music.
อ่ามาเริ่มในส่วนของด้านนอกกันก่อนเลยนะครับ ก็หล่อมากคันนี้บอกเลย จะหล่อโดดเด่นไม่เหมือน มาสด้าสอง ทั่วไปบนท้องถนนแน่นอนนะฮะ ถ้าด้านนอกทุกคนก็คงเห็นกันอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นมีชุดแต่งสเกิร์ตตัวนี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อ drive หกแปด นะครับ รุ่น plus คือรุ่นท็อปสุดของเขาเลย นะครับ ลายอะไรต่างๆเนี่ยจะดูสปอร์ตมากนะครับ มี คิ้วดำด้านหน้าเนี่ย มันทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะฮะ แล้วก็มีขีดแดงด้านหน้าอ่าอันนี้โลโก้ของร้านเขานะครับ Design by เต๋อ Studio นะครับ เป็นยี่ห้อของเขา drive หกแปด แต่ตัวเนี้ยมันชื่อรุ่นว่า drive หกแปด plus นะครับ สำหรับ มาสด้าสอง ตัว S Leather นะครับ จริงๆแล้วอ่ะกระจังหน้าเขา อันนี้อันนี้เป็นของเดิมโรงงาน อ่าก็จะเป็นกระจังหน้า piano black ดำเงาอยู่แล้ว แต่ว่าคิ้วโครเมียมเนี่ย เดิมโรงงานนะครับ มันจะเป็นโครเมียม แต่อันเนี้ย ครอบนะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำเงาไปด้วยนะครับ ก็คือเน้นความสปอร์ต เน้นดุนะฮะ ถ้าของเดิมเป็นโครเมียมมันก็จะให้ความหรูหราอันนี้ ไหนๆเราก็จะสปอร์ตแล้ว เอาให้สปอร์ตเต็มที่ดุดันแน่นอน อันนี้เป็นสเปคเดิมโรงงานชุดไฟหน้าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สีขาวนะครับ มี Daytime Running Lamp ให้เรียบร้อย ก็อันนี้เป็นออปชันด้วย พาดูออปชันด้วย พาดูอุปกรณ์ตกแต่ง มาสด้าสอง ตัวนี้ กระจกมองข้าง จริงๆแล้วอะครับ มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ลูกค้าซื้อรถสีไหนกระจกมองข้าง ก็จะได้สีนั้น แต่ตัวนี้ ทำ ไม่ใช่ทำสิ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนกรอบพลาสติกตัวนี้นะครับให้เป็นสีดำดูสปอร์ตให้มัน match กับตัวคิ้วกระจังหน้านะครับ ดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นะฮะอันนี้แล้วแต่คนชอบก็ถ้าแต่งแล้วติดไปแล้ว มันก็จะดูสปอร์ตขึ้นเต็มขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องเสียงลมเข้ามากวนนิดนึงแต่ว่าก็ดีอย่างตรงที่ว่าเราจอดรถตากแดดเนี่ย แง้มกระจกได้ให้อากาศระบายเวลาจอดตากแดดร้อนๆหรือเวลาฝนตกนะครับ ส่วนชิ้นกลางตัวนี้เสากลางของ Mazda เขาให้เป็นสีดำมานะแต่อันเนี้ย เราติดสติกเกอร์ใสครับเหมือนสติกเกอร์กันรอยมือถือนั่นแหละ ติดเข้าไปแล้วมันจะได้ความเงามา มันจะใกล้ใกล้เคียง Piano Black ในรุ่นใหญ่อย่าง มาสด้า สาม หรือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ จะทำให้ดูรถดูสวยขึ้นหรูขึ้น อ่าถ้า Piano Black แท้ๆเลยอย่าง ซี เอ็กซ์ แปด ตัวนี้ครับอันนี้เขา mark กันรอยไว้ อ่าเนี่ยอันนี้คือ Piano Black ดำเงา แต่ของ มาสด้า สอง เดิมๆมันจะเป็นดำด้านพอได้สติกเกอร์ตัวนี้ไปดำเงาดูใกล้เคียงหรือเหมือนรุ่นพี่ใหญ่เลยนะครับ ส่วนเบ้ามือจับตัวนี้ อ่า คันนี้ได้ติดสติกเกอร์กันรอยเบ้ามือจับใสไปให้ด้วยนะครับ อ่าถ้าคนใช้รถรู้อยู่แล้วว่าไอ้เบ้ามือเนี่ยเราเปิดเข้าเปิดออกทุกวันยังไงทุกคันบนโลกนี้ครับเป็นรอยแน่นอน เราติดสติกเกอร์ใสกันรอยไว้ก่อนเลยที่ Mazda by Ice ทำให้ได้นะครับ โอเคมาดูในดีไซน์ของด้านข้าง drive หกแปด plus อ๋อลืมแจ้ง สเกิร์ตชุดนี้ถ้าจะเอาแบบนี้สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะครับชุดนี้ drive หกแปด plus ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นดำสลับสีเดียวกับตัวรถด้านท้ายจะตวัดขึ้นมาแบบนี้นะครับมีสติกเกอร์ drive หกแปด plus ให้เรียบร้อยตัวสีแดงเนี่ยเป็นสติกเกอร์นะครับ เขาไล่ขอบออกไปให้ มันดูสเกิร์ตมันดูเด่นขึ้นมารถดูสปอร์ตขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าด้านข้างใช่ไหม เราไปดูด้านหลังด้านหลังโอเคสิ่งที่เราเห็นอันแรกเลย ท่อไอเสีย ของตัว เอส เอ จริงๆมันเป็นท่อไอเสียมีปลายครอบสแตนเลสให้อยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่สเกิร์ตอ่ะ มันใหญ่ขึ้นถ้าเราใช้ปลายท่อไอเสียเดิม มันจะดูลอยครับเขาก็เลยให้ปลายท่อไอเสียของ drive หกแปด ให้มันเข้ากับเซตนี้เขาดีไซน์ออกมาแล้วนะ อ่าแล้วก็อันนี้แผงทับทิมแผงทับทิม ตัวนี้รู้สึกจะเป็นชิ้นใหม่ของสเกิร์ตเขาเลยนะเดิมๆตัวรถมีอยู่แล้วแต่ว่า ด้วยความที่สเกิร์ตมันแปะเพิ่มเข้าไปเขาก็จะสร้างทับทิมสีแดงมาให้ใหม่เลย นะครับอันนี้ สปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลังสำหรับตัว สี่ ประตูในมาสด้าสอง โรงงานเขาให้มาอยู่แล้ว นะครับอ่าอันนี้จะเป็นแล้วก็ท่อด้านซ้ายมือ ท่อด้านซ้ายมือตัวนี้มันจะเป็นท่อหลอกนะ ท่อหลอกของ drive หกแปด เขาท่อไอเสียจริงๆที่ออกมาจะอยู่ด้านขวานู้นนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านหลังอ่ะทาง drive หกแปด เขาจะ ดีไซน์ให้มันเป็น diffuser มีครีบนิดนึงนะครับ มีอยู่สองครีบซ้ายขวา เช่นเดิม มีติดสติ๊กเกอร์แถบสีแดงตัดออกมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดอยู่แล้วนะตัว S Leather แล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังให้อยู่แล้วนะครับ ด้านนอกเราดูกันหน้าข้างหลังไปแล้ว โอเค ไหนๆมานี้แล้วก็จะเป็นอันนี้ล้อเดิมโรงงานนะของตัว S Leather เป็นล้อ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลังในตัวนี้ นะฮะราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยังไม่รวมสกงสเกิร์ตอะไรนะ อ่า อันนี้ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้าย รถรุ่นนี้เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ กินน้ำมันโดยประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม นะในโบชัวใช้จริงในกรุงเทพก็ สิบหก สิบเจ็ด ลดหลั่นกันไป แต่ถ้าไปออกต่างจังหวัดเห็นตัวเลข ยี่สิบ บวกแน่นอนนะครับ หรือดีไม่ดีอาจจะไปเยอะกว่า ยี่สิบสาม ด้วย อันนี้ ถ้าใครใช้ มาสด้าสอง อยู่ใช้น้ำมันกี่กิโลได้กี่กิโลเมตรต่อลิตร ลองคอมเมนต์กันมาบอกดูเพื่อนๆดูในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นด้านนอกนะครับ หรือใครขับ มาสด้าสอง รุ่นนี้อยู่นะ อยากแต่งสเกิร์ตแบบนี้ติดต่อไอซ์เข้ามาได้เลยนะครับ อ่าก็เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 แอดไลน์ผ่านเบอร์นี้มาสอบถามกันก่อนได้ อันนี้เป็นภายนอก เดี๋ยวถ้าพาไปดูภายในคันนี้ต่อว่าจะมีทีเด็ดอะไรอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับ อ่าเปิดมาเสร็จปุ๊บ รุ่น S Leather จริงๆแล้ว เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แต่ว่าชิ้นกลางอ่ะเขาจะเป็นผ้านะฮะ แต่ลูกค้าไม่ชอบสีครับ อยากแต่งแบบสไตล์ที่เราชอบเอง บางคนชอบสีแดง บางบางคนชอบสีครีม สีอิฐนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มครับ เป็นนัปป้าเบอร์ สามศูนย์แปด นะฮะ ตัวสีจริงๆแล้วเนี่ยมันแล้วแต่แต่กล้องที่ใช้ถ่ายด้วยนะครับ แล้วก็แล้วแต่จอมือถือที่เราดูอยู่ตอนนี้คือแต่ละคนจะมองเห็นสี ต่างกันไป ถ้ายังไงเรื่องเบาะหนังอ่ะอยากให้เข้ามาดูตัวอย่างหนังจริงๆดีกว่านะครับว่าเราชอบสีไหนอย่าง ที่เราเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยเป็นน้ำตาลเข้มนะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้แจ้งไอซ์ว่าเบอร์นัปป้าสามศูนย์แปดนะจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย ตัว S Leather ตัวนี้นะรถเล็ก Eco Car หกแสนกว่าบาทเป็นไงครับ เบาะปรับไฟฟ้าให้แล้ว ไม่พอมี memory ให้อีก สองตำแหน่ง บางคนงงว่า memory เอาไว้ทำอะไรเผื่อเราขับรถคันนี้ กันหลายคนครับผู้คุณผู้ชายเบอร์หนึ่งคุณผู้หญิงเบอร์สองอ่านี้แล้วเนี่ยปรับเลือกใช้มี memory ให้สองจุด ฮะพวงมาลัยหุ้มหนังให้แล้วนี่ อันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมเลยนะของตัว S Leather เขาจะเป็นหนังสีดำมาให้แบบนี้ นะครับด้านขวาเป็น cruise control ปีกมีคิ้วโครเมียมให้ ด้านซ้ายเป็นรับสายวางสาย infotainment ต่างๆ อันเนี้ยสังเกตว่าทำเบาะหนังแล้ว คอนโซลหน้าครับ ต้องทำเพิ่มไปด้วยเพื่อมันจะได้ match กับเบาะหนังแล้วก็แผงข้างด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดด นะครับ แล้วก็ อันนี้ปีก ปีกอันนี้เป็น หนังสีดำเดิมของเขานะ เราจะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้หรือจะทำให้มันเป็นสีน้ำตาล match กับตัวนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าน้ำตาลหมดมันอาจจะกลืนกันไปหมด ให้มันตัดดำนิดหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้เป็นภายนอกและภายในอุปกรณ์ตกแต่งเบาะหนังอ่ะ เดี๋ยวไปดูเบาะหลัง อ่าเบาะหลังเต็มๆจะได้เป็นแบบนี้เลยนะ นี่งานเบาะหนังนะครับนับป้าสามศูนย์แปด แล้วเดี๋ยวไอ้พาไปสตาร์ทรถลอง option กันนิดนึงว่าไอตัว S Leather หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน น่ะ มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อ่าขอโทษครับลืม อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ Mazda สองอีกอันนึงนะ ก็คือด้านท้ายเนี่ย มันลึกและกว้างพอสมควรอยู่แล้วแหละแต่รถของ Mazda สี่ ประตูทุกคันหรือ ห้า ประตูนะครับมันพับเบาะได้อีกเผื่อวันหนึ่งเราจะไปบิ๊กซีขนไม้ม็อบอันแท่งยาวนะครับ ดึงตรงสลักตรงนี้ อ่าพับเบาะได้อีกนะเดี๋ยวไอ้ลองพับให้ดู ฟืบมันพับแยกได้ซ้ายขวาด้วยเผื่อว่า เราจะไปกันอ่ะไปกับเพื่อนสี่คนแต่ว่าไปบิ๊กซีจะขนไม้ม็อบมันไม่พอมันยาว เราพับชิ้นเล็กนี้ครับ แล้วเรากลับกับเพื่อนอีกหนึ่ง สอง กับสี่คนได้เหมือนเดิม และด้านนี้ อ่าขนไม้ม็อบวางยาวพาดมานี่ได้เลยนะฮะ นี่อันนี้ก็จะมีของกระจกมองข้างเดิมเบาะหนังเดิมผ้าคลุมรถอะไรนะครับถาดท้ายเรียบร้อย นี่ ขนขนของที่มีลักษณะยาวพาดไปในรถได้นะครับแล้วก็ยังนั่งได้เหมือนเดิมกลับบ้านได้ครบสมาชิกครบเวลากลับบ้าน หรือถ้าเราใช้แค่คู่หน้าอย่างเงี้ยครับ ก็พับหมดเลย พับหมดเลย นะฮะ มันก็จะลึกแบบนี้เลยขนทีวี สี่สิบ นิ้ว ห้าสิบ นิ้ว เราเอามาด้าสองไป Big C Lotus Power Buy อ่าจะซื้อทีวี ห้าสิบ นิ้วกลับบ้าน ขนกลับบ้านได้ไหม ต้องไปจ้างกระบะขนของไหม นี่ครับ รถคันเล็กคันเดียว อเนกประสงค์ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะฮะ โอเค โอเคโอเค อ่า งั้นเดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชัน ออปชันของตัวรถแล้วครับผม รถ มาสด้า นะครับ อ่า เวลาเราสตาร์ทรถรอบแรกทุกเช้าเวลาเครื่องเย็นนะครับ มันจะขึ้นไอคอนสีฟ้าอย่างเงี้ย แล้วสังเกตรอบเครื่องแบบไป หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อชั่วโมงเลยนะ เอ้ยไม่ใช่สิ ต่อนาที ขอโทษครับ คือมันจะเป็น cold start อะครับ เหมือนพวกรถยุโรปเขาพยายามวอร์มเครื่องให้อยู่อุณหภูมิที่พร้อมใช้งานนะฮะ แล้วเดี๋ยวสักพักอะรอบเครื่องจะค่อยๆตกลง อยู่ในสถานะปกติโดยประมาณ เก้าร้อย แล้วเครื่องก็จะเงียบนะฮะ ข้อมูลการขับขี่ อันนี้เป็นเรือนไมล์มีดิจิตอลเปลี่ยนข้อมูลได้ตรงนี้ Info นะครับ มันก็จะเป็น range ที่วิ่งได้ Average Gas อะไรต่างๆ แต่เนี้ยรถใหม่ยังไม่ได้วิ่ง มันยังไม่ได้คำนวณอะไร แล้วก็ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ บอกตรงนี้ปุ่มสตาร์ทมีให้อยู่แล้ว ด้านซ้าย แล้วราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติให้แล้ว ช่วงนี้ฝนตก ขับขับอยู่อยู่ดีฝนตกสู้ลงมา ใบปัดน้ำฝนจะทำงานให้อัตโนมัติ ด้านขวาเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เวลาถ้าลูกค้าขับรถอยู่แล้วอาจจะสังเกตว่าบางทีเราเข้าอุโมงค์เข้าห้างนะครับ มันจะมืดแล้วจังหวะนั้นเราจะมองไม่เห็นอะไรเลย ตัวนี้ถ้าแสงมันไม่พอรถเขาจะเปิดไฟหน้าให้เองเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของทาง Mazda เลย Active Driving Display นะครับ ตัวเลขหรือสถานะต่างๆ ข้อมูลการขับขี่จะโชว์ขึ้นมาตรงแผ่นอะคริลิกตัวนี้นะฮะ สตาร์ทรถจะตั้งขึ้นมาเอง ดับเครื่องเขาจะหุบกลับไปเอง แต่จะเห็นแค่ตำแหน่งคนขับนะครับ ตัวนี้บางทีคนขับอะสรีระคนเราจะสูงจะต่ำไม่เท่ากัน บางทีตัวเลขมันล้นขอบตกขอบ มันสามารถเข้าไปตั้งตรงจอตัวนี้ได้อีกทีนะ ไอจอตัวนี้ของรุ่นปีนี้ไฮไลท์เลยมันคือ ถ้าลูกค้าใช้ Apple ต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายนะ ไม่ต้องใช้สายต่อ แต่ถ้าเป็น Android แต่ถ้าเป็น Android เรายังต้องอาศัยเสียบช่อง ยู เอส บี ตรงนี้อยู่นะ อันนี้มันอาจจะมืดนิดนึงมองไม่เห็นนะครับ เปิดแฟลช อ่า ช่อง ยู เอส บี ต้องใช้ช่องบนนะ ช่องล่างเป็นชาร์จไฟหรืออ่านตามได้ เอ็ม พี สาม เฉยๆนะครับ ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์มีให้ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ มาสด้า สอง คือมันเป็น Wireless Charger นะครับ อ่า เป็น Wireless Charger ขึ้นรถมาเสร็จปุ๊บ วางมือถือ พอดีอันเนี้ยไอใช้มือถือถ่ายเลยเลยไม่มีมือถือวาง present ให้ดูนะครับ แต่ไม่ต้องทำไม่ต้อง setting อะไรครับ แค่วางชาร์จเลยทันทีระหว่างเราเดินทางนะฮะอ่า โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น Center Commander นะครับ ก็ไว้ control จุกใหญ่คุมจอตัวนี้นะครับ ระหว่างเราขับขี่เราจะไม่ต้องเอื้อมมือ เพราะว่าฟังก์ชันมันค่อนข้างลึกลับ เราไม่มีเวลาไปติ๊กหรอกว่า หนึ่ง สอง สาม ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เราใช้shortcut ตรงพวกนี้ได้หมดเลย แล้วจุกเล็กคุมเสียง มันก็จะคล้ายๆไอตัว multifunction ที่พวงมาลัยนี่แหละ แต่สำหรับจะว่าสำหรับผู้นั่งก็ได้นะครับ เพราะว่าคนนั่งอ่ะเขาไม่สามารถ control เสียงที่พวงมาลัยเราได้เราใช้ขับอยู่ หรือคนขับไม่ต้องคำไม่ต้องอะไรกด control ได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เงียบเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงของ Mazda ทุกรุ่นมีโหมดสปอร์ตให้อยู่แล้วนะครับ โหมดธรรมดาแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับ เกียร์ของ Mazda จะเป็น หก speed เป็นเกียร์ manual ได้ด้วย กดลบกับเพิ่มเกียร์ได้ที่ตรงคันเกียร์นี้เลย แต่อย่างตัวนี้มันเป็นตัว S Leather ตัวรองท็อปมันจะมี Paddle Shift ไปให้ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยเพื่อจะไปเปลี่ยนเกียร์ เราขับอยู่จะ change เกียร์เล่นเป็นเกียร์ manual ที่พวงมาลัยบวกลบตรงนี้ได้เลยนะ แอร์นะครับ ก็จะเป็นแอร์ auto ให้แล้วนะครับ เป็นระบบหมุนนะครับ ก็คือระบบหมุนน่ะมันจะใช้งานง่ายกว่า คือถ้ามันเป็นดิจิตอลอ่ะ ถ้ามันเป็นดิจิตอลเราขับรถอยู่เงี้ยครับ เราไม่มีเวลามาดูหรอกว่าไออันไหนบวก อันไหนลบ เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิเราเราต้องละสายตาตรงนี้ แต่ถ้ามันเป็นระบบหมุนนะครับ เรามองอยู่ เราคลำคำเราก็รู้ อ่า มันสามารถคลำได้เลยว่าจะเอายี่สิบห้าจะเอาสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันก็อาจจะดูใช้งานได้จริงและสะดวกกว่านะครับ ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆของ มาสด้า สอง ตัว S Leather นะครับ สิ่งที่มันเด่นเลยคือมันเป็นรถ หกแสน กว่าบาทนะครับ อ่า ขออนุญาตดับเครื่องกัด รถ หกแสน กว่าบาท ที่มันเป็นเบาะหนังมาให้จากโรงงานแล้ว แต่นี้ลูกค้าเปลี่ยนสีเบาะหนังได้ตามเราชอบเลยนะฮะ ก็เพิ่มเงินอีก เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวม ยังไม่รวมคอนโซลหน้าอะไรนะ เพราะว่ามันจะแยกเป็นชิ้นๆไป ถ้าเอาเบาะหนังอย่างเดียว เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ อ่า ที่มันเด่นๆ ลดราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน หกแสน กลางๆ เครื่อง พันสามร้อย ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กว่าโลลิตรนะครับ ได้เบาะไฟฟ้านะฮะ จอลูกค้าใช้ iPhone Apple CarPlay แบบไร้สายได้ ตรงฐานเกียร์มี Wireless Charger ให้นะครับ Center Commander เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda อยู่แล้ว ตัวนี้ Active Driving Display บอกข้อมูลการขับขี่นะฮะ วัสดุภายใน งานประกอบค่อนข้างดีนะครับ คือมันจะไม่ดูก๊อกแก๊กมันจะดูแน่นหนานะฮะ ตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้อยู่แล้วไอ้กุไอ้ตัวกระจกมองข้างตัวเนี้ย มันปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับพับเก็บไฟฟ้าแต่มันไม่ได้พับเก็บออโต้นะ ไม่ได้พับเก็บออโต้คือรถรุ่นใหญ่ๆแบบล้านกว่าบาทเนี้ยเวลาเราล็อกรถเสร็จปุ๊บมันจะหุบเก็บออโต้เลยแต่มาสด้าสองติดเพิ่มได้นะครับของเป็นอะไหล่แท้มาสด้าเลยประมาณ สองถึงสาม พันเดี๋ยวให้ลองเช็คราคาให้ดูทีหนึ่ง อ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมโดยคร่าวๆมาสด้าสองที่แต่งก่อนส่งมอบ มีสเกิร์ตแล้วเปลี่ยนสีเบาะหนังตามที่เราถูกใจคิ้วกันศาสตร์ อ่าเสาทำเป็นดำเงาให้มันหรูขึ้น กระจกมองข้างสีดำ ดูตัดกันสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ กระจังหน้าใครชอบโครเมียมความหรูหราก็เป็นของเดิมโรงงานเลยก็ได้ แต่ถ้าอยากเน้นสปอร์ตเป็นคิ้วดำครับดูดุขึ้นเยอะเลยนะฮะ ครับอันนี้ก็จะเป็น รีวิวคร่าวๆถ่ายให้ดูนะครับ มาสด้าสอง แต่งสปอร์ตสปอร์ต ได้ อะไรอ่ะ ได้ หกแปด plus นะครับสเกิร์ต drive หกแปด plus ใครอยากออกรถมาสด้าสองหรือขับมาสด้าสองอยู่แล้วอยากแต่งแบบนี้ลองทักเข้ามาสอบถามไอซ์กันก่อนได้นะครับ ว่า ตัวนี้แถมได้ไหมตัวนี้แถมได้ไหมหรือแถมไม่ได้เพิ่มเงินเท่าไหร่อะไรก็ลองทักกันเข้ามาดูเบอร์ติดต่อไอซ์โดยตรงนะครับจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 นะครับ search เบอร์นี้ผ่านไลน์นะครับจะเจอไลน์ส่วนตัวไอซ์เลยลองทักเข้ามาคุยหรือจริงๆอะอยากให้ เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนว่าเดิมๆมันเป็นยังไงเราอยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับเราจะได้คุยกันถูกแล้วเราจะดาวเท่าไหร่ดีจะผ่อนกี่งวดดีนะฮะลองเข้ามาดูกันก่อนที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ดูจนจบนะครับก็ฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะครับอยากให้ไอซ์ทำรุ่นไหนหรือมีข้อมูลอะไรอยากสอบถามลองคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ